สวัสดียามเช้าครับพบกับผมช่องคิดฮอดบ้านเกิดนะครับ วันนี้พาพี่ๆมายามรอบนะครับ ก่อนที่ไปยามรอบครับ เรามาเก็บข้าวโพดก่อนครับ นี่ครับ ข้าวโพดนะครับไร่ตัวเองนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ นี่ครับนกเอี้ยงลงมากินหมดเลยครับผม ทำลายผลผลิตหมดเลยครับนกเอี้ยง เก็บไปรอบนึงแล้วครับ มาเก็บตกนะครับ เพราะว่าแก่มากแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ยุงก็เยอะครับช่วงนี้ เอาไปก่อนครับ นี่หันนกครับ กาเยอะมากเลย ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ครับเก็บข้าวโพดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผลงานข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดพันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์เล็กนะครับนี่ครับ ฝักจะเล็กๆนะครับ แต่รับประกันความหวานครับ หวานเหนียวครับอร่อย นะครับ ไปครับเดี๋ยวพาพี่ๆไป ยามรอบกุ้งนะครับห้าหลังนะครับนี่บริเวณสระนะครับ เช้านี้ครับก็จะมีตัวหรือเปล่านะครับ มาชมหลังแรกกันเลย นี่ครับอยู่ตรงนี้หลังแรก หลังแรกอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ไล่จากหลังนี้ไปเลยนะครับ มันจะหมานหรือเปล่านะครับ เมื่อวานถือว่าได้ พอให้แม่ไปแกงนะครับ เช้านี้เงียบๆนะครับ อ้าว ยังไงครับ มีกบครับ อ้าวได้กบตัวหนึ่งครับ มายังไงครับเห็นไหมครับพี่ กบเข้ามากินเหยื่อนะครับ เข้ามากินลูกปลานะครับ หมานอยู่ครับนี่ครับ ได้กบหนึ่งตัวครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ ครับหลังแรกได้กบหนึ่งตัวครับ กุ้งนิดหน่อยครับ ชมหลังสองนะครับ เงียบๆนะครับ ยังไงนะ เช้านี้นะครับ จะหมานหรือเปล่า ยังไง นิดหน่อยครับ <laughs> ไม่เข้าครับวันนี้ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับถ่ายให้พี่ๆได้ชมนะครับ ขออนุญาตเก็บนะครับหลังสองนะครับ ครับมาชมหลังสามกันเลยครับ หลังที่สาม หลังนี้ก็เงียบเงียบ ยังไง อือหือ หลังนี้เข้าครับพี่พี่ โอ้ มองข้ามไม่ได้จริงๆนะครับ ได้อยู่ครับ นี่ครับ ชัดไหมครับ ย้อนแสง นี่ สะสมไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับ ครับผม เหลือสองหลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาชม หลังที่สี่กันเลยครับ หลังนี้มีติ่งๆนะครับ มีทรงนะครับหลังนี้ เดี๋ยวดูครับ หลังนี้เมื่อวานก็เข้าเยอะนะครับอ้าวเห็นปูหนึ่งตัวแล้วครับ ยังไง อือหือ หมานอยู่ครับ นี่ สวยๆครับ ขออนุญาตเก็บนะครับพี่ๆ ครับหลังสีก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กุ้งกับปลาซิวเยอะนะครับในสระนะครับ เข้าน้อยนะครับ เดี๋ยวมาชมหลังสุดท้ายนะครับ ว่าจะหมานหรือเปล่า เอใส่ไว้ตรงนี้นะครับ มาลุ้นหลังสุดท้ายกันครับ นี่เห็นละ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า เงียบเงียบ ไม่เข้านะครับ ไม่ค่อยมีตัวนะครับทาง โอเคครับ ขออนุญาตเก็บครับเดี๋ยวมาสรุปผลงานนะครับ ครับผมเช้านี้มาสรุปผลงานนะครับ ยามรอบห้าหลังนะครับ นี่ครับผลงานเช้านี้ครับ ได้กบหนึ่งตัวครับปู กุ้งฝอยนิดหน่อยนะครับ ก็หมานบ้างไม่หมานบ้างนะครับ หาอยู่หากินนะครับ แบบช่องคิดฮอดบ้านเกิดนะครับ นี่ครับวันนี้ได้ข้าวโพดด้วยครับ เอาไปต้มให้แม่กับลูกสาวกินนะครับ ก็แบ่งญาติๆนะครับ ครับเช้านี้ก็ ลาไปกับบรรยากาศนะครับ ท้องไร่ท้องนานะครับ ข้าวกำลังสวยแล้วครับ นี่ครับสระนะครับ ปลูกไผ่กิมซุงครับแล้วก็มะพร้าว พืชพันธุ์ต่างๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ช่องคิดฮอดบ้านเกิดด้วยนะครับ ก็จะพยายามทำคลิป เรื่อยๆนะครับให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ เช้านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ